สวัสดีครับ พบกับผมอาจารย์ภูมิทำนายดวงเหมือนเช่นเคย คลิปนี้จะมาวิเคราะห์สำหรับดาวพระเสาร์ที่จะโคจรย้ายราศีในวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คลิปนี้จะเป็นคลิปของคนที่เกิดในลัคนาราศีกัน หรือเกิดช่วงระหว่าง สิบหก กันยาถึง สิบห้า ตุลา หากใครเกิดช่วงนี้ถือว่าอยู่ในลัคนาราศีกันนะครับแต่ถ้าท่านรู้เวลาเกิดหรือรู้เวลาตกฟากหลังจากนำมาผูกดวงทำนายแล้ว อาจจะไม่ใช่ลัคนาราศีกันอย่างที่ท่านเข้าใจ อาจจะเป็นลัคนาราศีอื่นๆก็ได้ ฉะนั้นหากคุณรู้ในจุดที่เรียกว่าลัคนาราศีเกิด คุณก็จะได้รู้ว่าต้นทุนในดวงชะตาของคุณมีข้อดีข้อเสีย มีจุดแข็งจุดอ่อนในเรื่องของอะไรบ้าง หากคุณรู้คุณก็จะได้วางแผนในการดำเนินชีวิตของคุณได้อย่างถูกต้องไม่ผิดพลาดอีกต่อไป ฉะนั้นเราทำความเข้าใจในเบื้องต้นนี้ก่อนนะครับ ฉะนั้นคลิปนี้เรามาดูนะครับ ว่าชาวลัคนาราศีกันตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดาวพระเสาร์จะเดินถอยหลังหรือเดินพักเข้าสู่ในเรือนอริจนถึงวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ตลอดระยะเวลา ห้า เดือนกว่าร่วม หก เดือน ชาวลัคนาราศีกันจะเป็นอย่างไรมาวิเคราะห์กันครับสำหรับชาวลัคนาราศีกันดาวพระเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะ ปุตตะแปลว่าเด็ก แปลว่าบุตร แปลว่าลูกน้องบริวาร ในช่วงระยะเวลาดังกล่าวเดินถอยหลังเข้าสู่เรือนอริ เป็นระยะเวลา ห้า เดือนกว่า ก็จะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับเรื่องของลูกหรือบุตร ครอบครัวใดที่เกิดในลัคนาราศีกันและมีบุตรมีลูก ลูกของคุณอาจจะดื้อ อาจจะซน หรือมีปัญหาเรื่อง เอ่อ เคราะห์ เรื่องเจ็บป่วย เรื่องสุขภาพ ความเป็นผู้ใหญ่ ความเป็นพ่อเป็นแม่ก็อาจจะกังวลใจกับเกี่ยวกับเรื่องของบุตร เรื่องของลูกที่จะมีเรื่องทำให้เราค่อนข้างจะซีเรียสหรือกังวลใจ หรือลูกเราอาจจะดื้อซนไม่ค่อยเชื่อฟัง ทำให้เราหนักอกหนักใจ สอนบอกแนะนำก็ไม่ค่อยอยากฟังสักเท่าไหร่ ก็ต้องพยายามประคับประคองเหตุการณ์ตรงนี้ให้ได้เป็นระยะเวลา ห้า เดือนกว่า แต่หากไม่ใช่เรื่องของบุตรเรื่องของลูกก็เป็นเรื่องบริวารลูกน้องที่จะทำงานให้เกิดความเสียหายทิ้งงานทำงานไม่ตรงตามที่คำสั่ง หรืออยู่ดีๆก็หายหน้าหายตาไปเลย ทำให้งานเกิดความเสียหายงานไม่ ต่อเนื่องก็อาจจะต้องทำให้เสียเวลาในเรื่องของการทำงานหรือลูกน้องของเราหักลงหักหลังเราก็ได้ก็ต้อง control กำกับดูแลให้ดีถ้าดูแลไม่ดีเดี๋ยวจะมีปัญหาตามมาอย่างแน่นอนตลอดระยะเวลาห้าเดือนกว่าในช่วงนี้นะครับฉะนั้นใครเกิดลัคนาราศีกันย์ก็ลองคอมเมนต์มาแล้วอย่าลืมชมคลิปนี้แล้วกดหัวใจกดแชร์กด repost คลิปนี้เยอะๆด้วยนะครับขอแจ้งข่าวสักนิดหนึ่งในแต่ละวันผมจะมีการไลฟ์สดดูดวงให้ท่านหนึ่งคำถามที่ท่านอยากรู้มีคำตอบเพียงแต่ท่านต้องไปเตรียมข้อมูลเบื้องต้นคือวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดแล้วก็หนึ่งคำถามสำคัญเพราะส่วนใหญ่หลายๆท่านเข้าใจวันเกิดเข้าใจปีเกิดเข้าใจในเรื่องของลัคนาราศีเกิดเข้าใจผิดหมดฉะนั้นท่านดูในไลฟ์สดของผมแล้วท่านจะเข้าใจดวงชะตาของท่านอย่างถูกต้องเพราะผมแจ้งให้ทุกท่านได้รับทราบว่าท่านเกิดวันนี้เกิดปีนี้แล้วก็เกิดราศีนี้นะครับฉะนั้นผมจะไลฟ์สดตั้งแต่หกโมงเช้าเป็นต้นไปจนถึงแปดโมง สองชั่วโมงเต็มๆคุณจะได้รับข้อมูลคำทำนายตามพื้นฐานดวงชะตากำเนิดเดิมในระดับมืออาชีพเพราะผมมีประสบการณ์ในการทำนายดวงมากว่า ยี่สิบ ปีสามารถให้คำแนะนำกับท่านได้อย่างชัดเจนตรงไปตรงมาไม่เดาไม่เมคไม่มั่วไม่อวยด้วยนะครับฉะนั้นวันนี้หกโมงเช้าเราพบกันในไลฟ์สดนะครับ